จ้าวลู่ซือแจ้งข่าวเศร้า แฟนทั่วเอเชียส่งกำลังใจให้รัวๆ มีรายงานว่าซุปตาร์สาวแดนมังกร จ้าวลู่ซือ ต้องยกเลิกงาน เหวยป๋อไนท์ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ เนื่องจากเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ คุณปู่อันเป็นที่รัก ท่านได้จากไปตลอดกาลหลังจากป่วยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยทางกลุ่มแฟนคลับเปิดเผยข้อมูลว่า เนื่องจากมีผู้อาวุโสในครอบครัวเสียชีวิต เดิมงานเหวยป๋อไนท์ในวันที่ ยี่สิบห้า จึงต้องยกเลิกไป โปรดเคารพความเป็นส่วนตัว และอย่าเผยแพร่ข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง ขอบคุณ